สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะก็จะพามาชมแกงขี้เหล็กแบบป่าๆลาวๆนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาดูวิธีการทำของบ้านสวนลุงมนเลยนะคะ เบื้องต้นแล้วก็ตำหอมตำกระเทียมนะคะ กระเทียมนี่ใส่น้อยนึงค่ะ ใส่หัวหอมหลายๆเนาะค่ะเนาะ ลุงมนบอกว่าแกงผักขี้เหล็กเนี่ย แกงป่าๆนะคะ จะใส่หัวหอมมันจะถูกกัน แล้วก็คั้นน้ำยานางนัวๆขุ่นๆสักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งไฟ ใส่ใบมะกรูดลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะใส่เป็นเนื้อขาหมูนะคะ หั่นบางๆ หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ เลาะเอาแต่เนื้อนะคะ เนื้อติดมัน แล้วก็มาใส่ปรุงรสตามชอบนะคะ ที่พี่น้องต้องการเลย ผงชูรส น้ำปลา น้ำตาล เกลือนิดหน่อยนะคะ เป็นรสชาติตามชอบ แต่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้านะคะ นัวๆ อันนี้ใส่ก็เกือบคว่ำพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าถือกล้องมือเดียวจ้า เป็นผักขี้เหล็กที่ต้มเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอให้พี่น้องชมนะคะ ว่าเราต้มขี้เหล็กยังไงถึงได้แซ่บไม่ขมเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการคนให้เข้ากัน โอ้ เป็นทรงแขนจักหน่อยค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำผักใบยะนางลงไปสักหน่อยนะคะ เติมน้ำยะนางลงไปสักหน่อยนะคะ ชิมรสชาตินะคะ ตอนนี้รอให้ทุกอย่างเปื่อยเข้าที่ เราจะสังเกตเหมือนกับว่าสีขาวๆของหอมมันยุบไปใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเปื่อยเข้ากันแล้วค่ะ หอมเลยค่ะ หอมหวานกลมกล่อมในน้ำแกงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบผักลงไปนะคะ เราใส่ใบอีตู่ลาวนะคะ หรือว่าใบแมงลักนะคะ แล้วก็เป็นพริกสด พริกสุกของเรานะคะ ที่เก็บจากสวนครัวเมื่อวานนี้เองนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากัน ปล่อยให้เดือดน้อยนึง ก็ตักพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานเลยจ้า มื้อนี้นะคะ เราก็จะนำไปกินข้าวนะคะ ข้าวเช้าของเรานะคะ ก็จะกินกับปลาจิ้งโกะทอด ปลาจิ้งโกะเวฟนะคะ นี่นะคะ หน้าตาแกงของเราก็ออกมาประมาณแบบนี้นะคะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน
นี่คือแบบจะเห็นดูนะ กับแกงขี้เหล็ก เอามา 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 ตอนหมูจักหน่อยนะคะ อร่อยมาก คือไม่น่าเชื่อว่าเจ้าของทำอร่อยขนาดนี้ กินกับปลาจิงโกะนะคะ ปลาจิงโกะอันนี้เวฟ เวฟเหรอ